ผสมปูนเร็วขึ้น เนียนขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยใบกวนทรงโค้งที่กวาดส่วนผสมได้หมดจด ใหม่เครื่องผสมปูนฉาบ Marton รุ่นไซโคน ตอบโจทย์ทุกงานผสมไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้าง งานฉาบผนัง ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน อ่างโม่ใหญ่ขึ้น ปากอ่างสูงขึ้น รองรับกระบะอ่างปูนได้อย่างสะดวก ชุดใบกวนแข็งแรง ทนทาน ถอดชุดใบกวนล้างได้ ดูแลรักษาก็ง่าย ประหยัดเวลา ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ด้วย Guard set ฝาครอบโม่ปูน เจาะถุงปูนได้สะดวก ง่ายต่อการใช้งาน พร้อมที่วางปูน เพิ่มความคล่องตัวในการทำงาน มีเบรกเกอร์ และสายดิน มั่นใจทุกการใช้งาน Marton เราทดสอบแล้ว ทดสอบอีก เจอปัญหาแก้ไข และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เลือกเครื่องผสมปูนฉาบ Marton รุ่นไซโคน และทุกงานฉาบของคุณจะเป็นเรื่องง่าย สาธิตวิธีการใช้งานของเครื่องผสมปูนฉาบ Marton รุ่นไซโคน ส่วนประกอบอันดับแรกนะครับ อ่างโม่มีขนาดใหญ่ขึ้น ปลอดภัยด้วย Guard set ฝาครอบโม่ปูน มีด้ามจับยกสะดวก และมีที่เจาะถุงปูน ภายในอ่างโม่นะครับ มีกระบอกลูกปืน ชุดแกนใบกวนโม่ ถัดมาใบกวนทรงโค้งจำนวนสามใบ โครงด้ามจับสามารถวางถุงปูนได้ ฝาครอบกระโปรงโม่ ถัดมาเป็นเบรกเกอร์ และสายดิน ล้อแม็กขนาดสิบนิ้ว ต่อมาตัวล็อกฝาปิดเปิด ตัวปิดเปิดช่องเทปูน และช่องเทปูน เครื่องผสมปูนฉาบ Marton รุ่นไซโคนใช้มอเตอร์สามแรงสองสาย ส่งกำลังด้วยระบบสายพาน ต่อไปจะเป็นการตรวจสอบเครื่องก่อนการใช้งานนะครับ อันดับแรกตรวจสอบชุดเบรกเกอร์และสายไฟให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จากนั้นมาตรวจสอบใบกวนครับ เช็คดูว่าไม่มีหินหรือปูนติดเกาะที่ใบกวน เพราะจะทำให้ใบกวนติดขัดได้ แนะนำให้อัดจาระบีที่เฟืองเพื่อยืดอายุการใช้งานของเฟืองครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ
อันดับแรกนะครับ เราทำการเสียบปลั๊กนะครับ จากนั้นทำการเปิดเบรกเกอร์ครับ หลังจากที่เปิดเครื่องแล้วนะครับ ให้ลูกค้าเทส่วนผสมเข้าไปในโม่ได้เลยครับผม หลังจากที่เครื่องกวนส่วนผสมได้ที่แล้ว ให้ทำการเปิดฝาช่องเทปูนเพื่อเทปูนออกครับผม หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้ว ให้ทำการปิดสวิตช์ครับผม ข้อควรระวังนะครับ ไม่ควรใช้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งยื่นลงไปในอ่างโม่ ขณะที่เครื่องทำงานครับ ไม่ควรใช้ค้อนเคาะผนังอ่างโม่เพื่อกระเทาะเศษปูนออก เพราะจะทำให้อ่างโม่เกิดความเสียหายได้ครับผม หลังจากทำงานเสร็จแล้ว แนะนำลูกค้าทำความสะอาดทุกครั้งหลังการใช้งานครับผม ในขณะล้างทำความสะอาดนะครับ ไม่ควรฉีดน้ำที่บริเวณอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ
สินค้ารับประกัน หก เดือน พร้อมบริการหลังการขาย มีอะไหล่ทุกชิ้นไว้คอยบริการ พร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้ สอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายมาตันทั่วประเทศ ขอขอบคุณที่ไว้วางใจเลือกใช้เครื่องมือก่อสร้างมาตัน มั่นใจเมื่อใช้มาตัน เครื่องมือก่อสร้างเพื่อช่างมืออาชีพ ศูนย์รวมเครื่องมือคุณภาพ งานปูนงานดินงานเหล็ก สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Martonthailand ดอท คอม